เคยลองถามตัวเองไหมว่า คำพูดที่เราพูดทุกวันกำลังสร้างชีวิตให้ดีขึ้น หรือกำลังพาเราลงเหวช้าๆ บางครั้งเราคิดว่ามันก็แค่คำพูด แค่ลมที่ผ่านออกมาจากปาก แต่ลมนั้นอาจกลายเป็นพายุ ที่พัดชีวิตของตัวเองและคนรอบข้างให้พังทลายโดยไม่รู้ตัว คำพูดไม่ใช่แค่สิ่งที่ได้ยิน แต่มันคือตัวแทนของความคิด จิตใจและเจตนา มันเหมือนดอกไม้ไฟ ถ้าจุดอย่างระวัง จะสร้างความสว่างในใจคน แต่ถ้าจุดโดยไม่รู้ตัว มันจะระเบิดใส่ตัวเองและเผาใจคนอื่นไปพร้อมกัน สิ่งที่น่ากลัวคือเราชินกับคำบางคำจนไม่รู้ว่ามันคือบาป เราพูดไปโดยไม่รู้ว่ากำลังทำลายตัวเองอยู่ทุกวัน บาปจากคำพูดเป็นเหมือนไฟที่ซ่อนอยู่ในป่าแห้งแล้ง ไฟที่จุดขึ้นด้วยคำเดียว อาจลุกลามเผาทุกอย่างที่สร้างมาทั้งชีวิต ไม่ใช่ทุกคำที่ออกจากปากจะลอยหายไปในอากาศ บางคำมันฝังอยู่ในใจใครบางคน บางคำมันย้อนกลับมาสร้างผลกรรมที่เจ็บปวดกว่าที่คิด และบางคำอาจเป็นจุดเริ่มต้นของความตกต่ำที่ไม่มีใครเตือนล่วงหน้า มีคำพูดบางประเภทที่แม้พูดแค่ครั้งเดียว ก็แรงพอจะส่งผลกรรมระยะยาว มีคำพูดบางอย่างที่ทำให้ชีวิตค่อยๆดับแสงลงอย่างช้าๆ เหมือนเทียนที่โดนลมหายใจของตัวเองเป่าดับโดยไม่รู้ตัว เราจะพาไปดูว่าคำพูดแบบไหนบ้างที่แรงถึงขั้นเสี่ยงตกต่ำ และที่สำคัญจะรู้ได้อย่างไรว่าเราเผลอใช้คำเหล่านั้นอยู่หรือเปล่า เริ่มจากข้อแรกซึ่งเป็นพฤติกรรมที่หลายคนคิดว่าเล็กน้อย แต่กลับบาปลึกโดยไม่รู้ตัว หนึ่ง พูดโกหกจนชินเพื่อให้ตัวเองดูดีหรือรอดตัว คนส่วนใหญ่มักโกหกเพราะไม่อยากเสียหน้า ไม่อยากให้ตัวเองดูผิด หรือไม่อยากรับผลของการกระทำ แต่โกหกครั้งเดียว มันไม่จบตรงนั้น มันเปิดประตูให้ความเท็จเดินเข้ามาอยู่ในชีวิต คำโกหกเหมือนหยดหมึกที่หยดลงบนผ้าขาว หยดเดียวอาจดูน้อย แต่เมื่อมันกระจายออกไป ผ้าผืนนั้นก็ไม่ขาวอีกต่อไป เมื่อเราโกหกครั้งแรกได้ง่าย ครั้งที่สองก็จะง่ายกว่า และในที่สุดเราจะลืมไปแล้วว่าความจริงรู้สึกอย่างไร การโกหกเพื่อให้ตัวเองดูดี อาจทำให้คนเชื่อในภาพลวงตา แต่ภาพนั้นไม่สามารถอยู่ได้ตลอดไป วันหนึ่งมันจะแตก และสิ่งที่ตามมาคือความน่าเชื่อถือที่พังไปพร้อมกัน ที่น่ากลัวคือจิตจะเริ่มชินกับการบิดเบือน ความจริงกลายเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็น จิตจะเลือกเอาความสบายใจของตัวเองไว้ก่อนความถูกต้อง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความตกต่ำที่ไม่มีเสียงเตือน คนที่โกหกจนชิน แม้ไม่มีใครรู้ แต่จิตของเขารู้และจิตจะไม่สงบอีกต่อไป เพราะจิตที่อยู่กับความเท็จจะเต็มไปด้วยความกลัว กลัวความจริงเปิดเผย กลัวความไว้ใจถูกทำลาย ถ้าใจไม่ซื่อตรง ชีวิตก็ไม่มั่นคง เหมือนบ้านที่สร้างบนพื้นทราย ภายนอกดูดี แต่อย่าให้มีคลื่นมา ทุกอย่างจะพังลงทันที อย่าปล่อยให้คำโกหกเล็กๆ กลายเป็นเส้นทางชีวิต เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องที่พูด แต่มันคือสิ่งที่กำลังเปลี่ยนจิตให้กลายเป็นคนที่หลงผิดจากความจริง สอง พูดดูถูกความดี เช่นทำดีไปก็ไม่มีประโยชน์ เคยได้ยินคำพูดแบบนี้ไหม ทำดีไปก็ไม่มีประโยชน์ สมัยนี้คนดีอยู่ยาก จะซื่อสัตย์ไปทำไม เดี๋ยวก็โดนเอาเปรียบ ถ้อยคำเหล่านี้ฟังเผินๆ เหมือนเป็นแค่การระบาย แต่จริงๆแล้วมันคือยาพิษที่ทำให้ใจของตัวเองและคนอื่นเสื่อมลงช้าๆ การพูดดูถูกความดี เป็นการลดค่าคุณค่าของการกระทำที่บริสุทธิ์ ไม่ต่างจากการเอาฝุ่นไปปัดใส่พระพุทธรูป ไม่ใช่เพราะพระไม่สะอาด แต่เพราะใจเราเองที่มัว เมื่อเราพูดว่าทำดีไปก็ไม่มีใครเห็น นั่นคือการบอกตัวเองว่า ฉันไม่เชื่อว่าความดีมีผล และเมื่อความเชื่อหลุดจากใจ ความเพียรก็หายตามไปด้วย เหมือนคนปลูกต้นไม้ แต่ไม่เชื่อว่ารากมันจะงอก สุดท้ายเขาก็ไม่รดน้ำ ไม่ดูแล และแน่นอน ต้นไม้นั้นไม่มีวันโต ไม่ใช่เพราะมันไม่มีพลังจะเติบโต แต่เพราะเจ้าของใจเสื่อมศรัทธาไปก่อน คำพูดดูถูกความดี ยังส่งผลแรงต่อใจคนฟัง เพราะถ้าเขากำลังพยายามทำดี แต่เราไปบั่นทอนความตั้งใจ ก็เท่ากับเรากำลังปิดประตูบุญของเขา ผลกรรมตรงนี้กลับมาหาเราทันที อย่าประมาทพลังของคำพูด ประโยคเดียวอาจดับไฟศรัทธาที่ใครบางคนสุมมาทั้งชีวิต ประโยคเดียวอาจเป็นชนวน ให้ใครบางคนเลิกพยายามไปตลอดกาล และสิ่งที่เราจะเสียไปมากที่สุด คือความเชื่อในสิ่งที่ดี เมื่อไรที่ใจหมดศรัทธาในความดี ชีวิตก็เหมือนคนเดินในป่า แต่ไม่เชื่อว่าแสงอาทิตย์มีอยู่จริง ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน ก็จะมีแต่ความมืด ความดีแม้ไม่มีใครเห็น แต่จิตที่ทำดีจะรู้เอง และจิตนั้นจะมีพลัง มีแสง มีแรงใจ แม้อยู่คนเดียวในโลกก็ยังมั่นคง คำพูดที่ดูถูกความดีไม่ได้ทำร้ายแค่ความเชื่อ แต่มันทำลายแสงสว่างในจิตใจของตัวเองและคนรอบข้าง เมื่อไรที่ปากพูดว่าทำดีไม่มีประโยชน์ จิตก็จะเชื่ออย่างนั้นจริงๆ และชีวิตก็จะค่อยๆหันหลังให้บุญทุกทางโดยไม่รู้ตัว ต่อไปเราจะเข้าสู่คำพูดที่ฟังเหมือนเรื่องเล็ก แต่รุนแรงมากในระดับจิต สาม พูดจาหยาบคาย พูดคำไม่ดีติดปาก บางคนบอกว่าพูดหยาบก็แค่คำพูด ไม่ได้ฆ่าใคร ไม่ได้ทำร้ายใคร แต่จริงๆแล้วคำพูดหยาบคาย คือของเสียที่ออกมาจากจิตที่ขาดความรู้สึกละอาย เป็นเหมือนควันดำที่ลอยออกมาจากใจที่เต็มไปด้วยไฟเผาไหม้ คำหยาบไม่จำเป็นต้องแรง แค่คำด่าเล่นๆ คำพูดล้อเลียน คำไม่สุภาพที่พูดด้วยความคึกคะนอง สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นความเคยชิน และเมื่อชิน มันจะเริ่มเปลี่ยนบุคลิก เปลี่ยนจิต เปลี่ยนชีวิต การพูดหยาบทำให้ใจหยาบ ใจที่เคยอ่อนโยนจะค่อยๆแข็งกร้าว ใจที่เคยเกรงใจผู้อื่นจะเริ่มไม่สนใจใคร และสุดท้ายก็เหลือแต่ตัวเองกับคำพูดที่ไม่มีใครอยากฟัง เหมือนแก้วใสที่หยดหมึกลงทุกวัน มันไม่ดำในวันเดียว แต่มันค่อยๆขุ่น ขุ่นจนสุดท้ายไม่มีใครมองเห็นความใสข้างในอีก การพูดหยาบ เหมือนการใช้ค้อนตอกตะปูใส่ใจคนอื่น ถึงจะบอกว่าแค่ล้อเล่น แต่ตะปูยังคงอยู่ รอยยังคงมี และบางครั้งมันลึกจนไม่มีใครกล้ากลับมาอีกเลย ที่สำคัญคำหยาบคือคลื่นพลังต่ำ พูดออกไปเมื่อไหร่ จิตจะตกลงทันที แม้ไม่มีใครได้ยิน แต่จิตเราฟังอยู่ตลอดเวลา เหมือนเปิดเพลงเศร้าให้ตัวเองฟังทั้งวัน จะไม่รู้สึกหม่นก็แปลกแล้ว หลายคนติดคำหยาบจนไม่รู้ตัว พูดเพื่อแสดงความเท่ พูดเพื่อให้ดูเข้ากับกลุ่ม แต่จริงๆแล้ว มันกำลังตัดโอกาสชีวิตทีละนิด คนที่พูดหยาบเป็นนิสัย จะดึงดูดสิ่งรอบตัวที่หยาบเท่ากันเข้ามา ดึงดูดปัญหา ดึงดูดความขัดแย้ง ดึงดูดความวุ่นวายโดยไม่ต้องเชิญ ถ้าอยากให้ชีวิตสูงขึ้น ต้องเริ่มจากคำที่พูด เหมือนน้ำในเหยือก ถ้าจะเทให้คนอื่นดื่ม ก็ต้องมั่นใจก่อนว่าไม่ใช่น้ำสกปรก คำพูดก็เช่นกัน จงพูดในสิ่งที่แม้จะออกจากปากเราแล้ว เราก็ยังกล้าฟังมันซ้ำด้วยใจที่สงบ ต่อไปจะพาไปเจอคำพูดอีกแบบ ที่แม้พูดออกมาเพราะอารมณ์เพียงวูบเดียว แต่ผลกำแรงพอจะย้อนกลับมาเผาใจทั้งชีวิต สี่ สาปแช่งคนอื่นด้วยความโกรธ บางครั้งความโกรธมาพร้อมคำพูดที่รุนแรง เราพูดออกไปทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจให้เป็นบาป แต่คำที่พูดไปมันไม่ลอยหาย คำสาปแช่งคือมีดที่เราเหวี่ยงออกไปในอากาศ และสุดท้ายมันจะวนกลับมาปักลงที่ใจของเราเอง การสาปแช่งคือการเอาแรงชีวิตของตัวเอง ไปอธิษฐานให้สิ่งเลวร้ายเกิดกับคนอื่น มันไม่ใช่แค่ถ้อยคำ แต่มันคือเจตนาที่เต็มไปด้วยพิษในใจเราเอง ทุกครั้งที่ปากพูดคำว่า ขอให้มันเจ็บปวดเหมือนที่ฉันเจอ ขอให้มันพังเหมือนที่ทำฉันพัง แม้จะเป็นเพียงเสียงในใจ แต่พลังของเจตนานั้นสะเทือนถึงระดับจิตจริงๆ การสาปแช่งเปรียบเสมือนการตักน้ำใส่ถ้วยแล้วใส่ยาพิษลงไปด้วย จากนั้นอธิษฐานให้คนอื่นดื่ม แต่ในความเป็นจริง เราคือคนแรกที่ยกถ้วยนั้นขึ้นมาดื่มเอง เพราะอารมณ์โกรธนั้นไม่เคยออกไปนอกตัว มันเผาเราอยู่ข้างในก่อนเสมอ คำที่แรงที่สุดมักออกมาจากใจที่เจ็บที่สุด แต่เมื่อเปลี่ยนเจ็บเป็นแช่ง บาปก็เริ่มทำงานทันที บาปจากการสาปแช่ง คือการฝึกจิตให้คุ้นกับการเอาความร้ายให้คนอื่น และนั่นแปลว่าเรากำลังหันหลังให้เมตตากำลังผลักใจตัวเองให้ห่างจากความสงบ ที่น่าเศร้าคือบางคนพูดคำแช่งด้วยเสียงเบาๆ แต่จิตตั้งใจเต็มร้อย แม้ไม่มีใครได้ยิน แต่กฎแห่งกรรมฟังชัดเจน เหมือนปลูกต้นไม้พิษในใจตัวเอง แม้มองไม่เห็นตอนนี้ แต่มันจะโตขึ้นเรื่อยๆ และวันหนึ่ง ผลมันจะกลับมาสู่ผู้ปลูกโดยตรง ถ้าจิตยังแช่งคนอื่นได้ อย่าเพิ่งหวังว่าชีวิตจะพบความสุขแท้ เพราะใจที่ยังหวังให้คนอื่นเจ็บไม่มีทางเป็นใจที่สงบ การให้อภัยไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการไม่ปล่อยให้ใจตัวเองอยู่ในมือของคนที่ทำร้าย การไม่สาปแช่งคือการรักษาศักดิ์ศรีของตัวเอง ไม่ให้จิตตกต่ำตามคนที่ทำร้ายเรา หากพูดถึงคำพูดที่บาปไม่แพ้การสาปแช่ง คำพูดที่ทำลายความไว้ใจลับหลังคนอื่น นั่นก็อันตรายไม่แพ้กัน ห้า พูดให้ร้ายคนอื่นลับหลัง เวลาที่พูดถึงใครในทางไม่ดีลับหลัง เรามักมีเหตุผลให้ตัวเองเสมอ ไม่ได้ใส่ร้ายแค่พูดตามความจริง ไม่ได้เกลียดแค่เขาทำตัวแบบนั้นจริงๆ แต่ความจริงที่พูดออกมาด้วยเจตนาร้าย มันก็กลายเป็นบาปได้เหมือนกัน การพูดให้ร้ายลับหลังไม่ได้วัดกันที่ข้อมูลจริงหรือเท็จ แต่วัดกันที่เจตนาว่าเราพูดเพื่ออะไร เพื่อให้คนฟังมองเขาแย่ลงหรือเปล่า เพื่อระบายอารมณ์ในใจตัวเองหรือไม่ หรือเพื่อดึงใครบางคนให้ตกลงมาอยู่ในระดับเดียวกับความเจ็บของเรา การพูดให้ร้ายคนอื่นลับหลัง เหมือนเอาภาพของเขามาขีดข่วนด้วยปากเรา ถึงเจ้าตัวไม่รู้ แต่จิตเรากำลังเรียนรู้ ว่าการทำลายใครบางคนมันง่ายและได้ผล และเมื่อเราทำซ้ำๆ จิตจะชินจนกลายเป็นนิสัยและที่สุดก็กลายเป็นกรรม เหมือนน้ำใสที่เราเติมฝุ่นผงลงไปวันละนิด มันจะขุ่นโดยที่ไม่มีวันกลับมาใสเหมือนเดิม เพราะสิ่งที่เรากำลังทำคือการสะสมความมืดไว้ในใจตัวเอง บางครั้งเราพูดเพราะอยากให้ตัวเองดูดี เลยใช้การเปรียบเทียบว่าฉันไม่เหมือนเขา แต่ในความเป็นจริง การทำแบบนั้นคือการเหยียบคนอื่น เพื่อให้ตัวเองดูสูง และสุดท้ายก็จะล้มลงไปพร้อมภาพลวงตานั้น พูดให้ร้ายคนอื่นลับหลัง ยังเป็นการตัดโอกาสที่คนฟังจะมองเขาในมุมดี เรากำลังเปลี่ยนแว่นของอีกคนให้มัวเหมือนของเรา และนั่นคือการสร้างกรรมร่วมที่บาปพอกัน ลองจินตนาการว่าในทุกคำที่เราพูดลับหลังคนอื่น มีหมึกสีดำพ่นออกมาจากปาก และวันหนึ่งหมึกทั้งหมดนั้นจะย้อนกลับมาเปื้อนเสื้อผ้าชีวิตของเรา ให้คนอื่นมองเห็นรอยด่างที่เราสร้างไว้ด้วยมือตัวเอง ถ้าใจยังพร่ำพูดเรื่องของคนอื่น ยากมากที่ชีวิตจะสงบ เพราะชีวิตของเราจะเต็มไปด้วยเสียงรบกวนจากสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับเราเลย หยุดก่อนจะพูดถึงใครลับหลัง แล้วถามตัวเองว่า สิ่งที่จะพูดนั้นมันสร้างอะไรให้ดีขึ้นได้จริงหรือเปล่า ถ้าไม่ก็แค่ปล่อยผ่าน เพราะการนิ่งเฉยต่อความวุ่นวาย คือการปกป้องใจตัวเองอย่างหนึ่ง และยังมีอีกคำพูดหนึ่งที่อันตรายไม่แพ้กัน คำที่ดูเหมือนเล่นๆ แต่ลึกๆแล้วทำร้ายคนฟังอย่างคมมีดบาดใจ หก พูดยุให้คนทะเลาะหรือแตกกัน มีคำพูดบางคำไม่ได้ฟังดูหยาบ ไม่ได้ตั้งใจใส่ร้าย ไม่ได้ตะโกนหรือสาปแช่ง แต่มันค่อยๆซึมเข้าไปในใจของคนฟัง เหมือนน้ำกรดหยดลงบนแผ่นเหล็ก ทีละนิด ทีละหยด จนสุดท้ายเกิดรอยร้าว ที่ไม่มีใครเห็นได้จากภายนอก การพูดยุให้คนทะเลาะกัน เป็นหนึ่งในบาปที่หนัก เพราะเป็นการทำลายความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคน โดยใช้น้ำเสียงและคำพูดที่ดูไม่ผิด แต่ผลของมันกลับแรง จนเหมือนจุดไฟเผาบ้าน แล้วเดินหนีไปเงียบๆ คำพูดแบบ เขาก็พูดถึงเธอไม่ดีนะ รู้ไหมเขาคิดกับเธอแย่กว่าที่เธอคิดอีก ถ้าเป็นฉัน ฉันจะไม่ทนให้เขาทำแบบนั้น คำพูดเหล่านี้เหมือนมีดที่แทงความไว้ใจระหว่างคนสองคน และเมื่อความไว้ใจแตกละเอียด โอกาสจะคืนดีกันก็แทบจะไม่มีเหลือ ที่ร้ายที่สุดคือบางครั้งผู้พูดอาจคิดว่าแค่พูดเฉยๆ ไม่ได้ตั้งใจให้เขาทะเลาะกันจริงๆ แต่จิตรู้เจตนาเสมอ แม้จะไม่มีใครลงมือ แต่ความตั้งใจแอบซ่อนในคำที่เปื้อนพิษ การยุให้คนทะเลาะกันยังเป็นการสร้างกรรมร่วมที่ลึกมาก เพราะถ้าเขาสองคนเกิดความแตกแยกจริง หากมีน้ำตาเกิดขึ้น หากมีการเลิกคบหรือความเจ็บใจ เราจะมีส่วนร่วมในทุกผลที่เกิดขึ้น เหมือนเราคือผู้จุดชนวนระเบิด แม้ไม่อยู่ในที่เกิดเหตุ แต่เศษซากจากแรงระเบิดนั้น อาจย้อนกลับมาเป็นเศษชิ้นส่วนของชีวิตเราเอง บางคนชอบยุด้วยความสนุก ชอบเห็นคนอื่นมีปัญหาเพราะรู้สึกเหนือกว่า แต่นั่นไม่ต่างจากคนที่โยนน้ำมันลงในกองไฟ แล้วบอกว่าตัวเองแค่เดินผ่านมา อย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็ก เพราะความแตกแยกระหว่างคน ไม่ใช่แค่ทำลายความสัมพันธ์ แต่มันทำลายความสงบของใจทั้งสองฝั่ง และยังบั่นทอนบุญของคนที่ไปยุด้วย หากปากเรามีอำนาจทำให้คนทะเลาะกัน เราก็ควรมีวุฒิภาวะพอ ที่จะหุบมันไว้ก่อนที่ใจใครจะพัง การพูดสร้างความสามัคคีเป็นบุญใหญ่ แต่การพูดยุให้แตกแยก คือบาปแรงที่สะสมช้าๆ และทำลายความเป็นมนุษย์ของเราลงทีละขั้น และยังมีอีกประเภทของคำพูดที่เจ็บลึก ไม่ใช่เพราะคำแรง แต่เพราะมันกัดกินใจคนฟัง เหมือนมีดคมที่ซ่อนอยู่ในรอยยิ้ม เจ็ด พูดแดกดัน ประชด หรือจิกกัดคนอื่น คำพูดบางคำไม่ใช่เสียงตะโกน ไม่ใช่คำด่า ไม่ใช่คำหยาบ แต่มันเป็นถ้อยคำที่เหมือนมีหนามซ่อนอยู่ หนามนั้นไม่ได้แทงแรง แต่แทงลึกและแทงซ้ำ คำประชดแดกดัน เป็นเหมือนลูกศรเคลือบยาพิษ คนฟังเจ็บช้าๆ เจ็บนานๆ บางครั้งไม่รู้ตัวว่าตัวเองเจ็บ แต่ความมั่นใจ ความสดใส ความไว้วางใจ ค่อยๆหายไปจากใจเขาทีละนิด โดยไม่รู้ว่าเพราะอะไร หลายคนติดนิสัยพูดจิกกัด ไม่ใช่เพราะเกลียดใคร แต่เพราะตัวเองขาดความสุข ขาดความสงบ คำพูดที่ออกมา เลยเต็มไปด้วยหนามแหลม เหมือนคนที่มือเต็มไปด้วยหนาม จับอะไรก็ทิ่มเจ็บไปหมด บางคนพูดประชดเพื่อให้คนฟังรู้สึกผิด บางคนพูดแดกดัน เพื่อปกป้องความรู้สึกของตัวเอง แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลไหน ใจที่พูดคำแบบนี้ได้ คือใจที่ยังไม่เคยรู้จักคำว่าเมตตาอย่างแท้จริง คำพูดแดกดันที่ดูเหมือนเล่น เช่นเก่งจังเนอะ ไม่ต้องทำอะไรก็ได้ดี วิเศษเลยล่ะ เธอคงไม่มีวันผิดอะไรเลย ทำแบบนี้นี่แหละสไตล์เธอเลย ถ้าใครเคยโดนแบบนี้จะรู้ มันคือความรู้สึกที่เหมือนถูกเอามีดบางเฉียบมากรีดใจเบาๆ ไม่มีเลือดไม่มีเสียง แต่เจ็บลึกและจดจำ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของคำจิกกัด ไม่ใช่ผลต่อคนอื่น แต่คือผลต่อหัวใจของตัวเอง เพราะทุกครั้งที่พูดแบบนี้ ใจจะจมลงไปในความขุ่น ความขัดแย้ง ความไม่พอใจ เหมือนคนที่เดินลงไปในโคลน ยิ่งเดินยิ่งลึกและสุดท้ายก็ลุกไม่ขึ้น คำประชดแดกดันอาจดูฉลาด อาจดูแสบ อาจดูมีพลัง แต่จริงๆแล้วมันคืออาการของคนที่กำลังร้องขอความเข้าใจ โดยใช้วิธีที่ทำลายใจทั้งสองฝ่าย ถ้าเราอยากเป็นคนที่คนอื่นอยู่ใกล้แล้วรู้สึกอบอุ่น อยากเป็นคนที่มีคุณค่าในหัวใจคน ต้องเริ่มจากการฝึกพูดด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยอารมณ์สะใจ เหมือนลมเย็นกับลมร้อน ลมเย็นทำให้ใจสงบ ลมหายใจสบาย แต่ลมร้อนแม้จะไม่แรง ก็สามารถทำให้ต้นไม้เหี่ยวเฉาและแห้งตายได้ คำพูดก็เช่นกัน บางครั้งคนไม่ได้เดินออกจากเราเพราะความผิด แต่เดินออกเพราะเขาทนมีดคำพูดที่กรีดซ้ำๆไม่ไหว ถ้าเราเคยพูดแบบนี้มาก่อน อย่าต่อว่าตัวเอง แต่ให้เริ่มฟังตัวเองให้มากขึ้น และถามตัวเองเสมอว่าคำพูดนี้สร้างอะไรไว้ในใจคนฟัง คำพูดไม่เคยเป็นเพียงแค่เสียงที่หลุดจากปาก มันคือกระแสพลังงานที่แทรกซึมเข้าไปในใจคนฟัง และยิ่งไปกว่านั้นมันย้อนกลับมาซึมลึกในใจของผู้พูดเองด้วย คำพูดแต่ละคำเปรียบเหมือนเมล็ดพันธุ์ บางเมล็ดให้ดอกไม้ บางเมล็ดให้ต้นหนาม เราอาจลืมสิ่งที่พูดไป แต่ใจคนฟังอาจจำไปทั้งชีวิต ในชีวิตจริง เราไม่จำเป็นต้องเป็นคนพูดเก่ง ไม่จำเป็นต้องพูดให้ดูฉลาด แต่ต้องเป็นคนที่พูดแล้วไม่ทำร้ายใคร เพราะวาจาที่เปี่ยมด้วยเมตตา แม้พูดน้อย แต่ส่องแสงได้ยิ่งกว่าคำพูดเป็นร้อยพันคำ ทั้งเจ็ดคำพูดที่กล่าวมา ไม่ใช่สิ่งที่ใครสาปให้เราทำ แต่เป็นกับดักที่จิตใจเราสร้างขึ้นเอง เพื่อระบายทุกข์ เพื่อเอาตัวรอด เพื่อหาความหมายให้ความรู้สึกของตัวเอง แต่ยิ่งพูดไป ชีวิตยิ่งห่างจากความสงบ ห่างจากศรัทธา ห่างจากโอกาสดีๆที่เคยเข้ามาเงียบๆ แล้วเรากลับพูดไล่มันออกไปเอง บางคนชีวิตตกต่ำ แต่ไม่เคยรู้เลยว่าต้นเหตุมาจากคำพูดที่เคยปล่อยออกไป บางคนความสัมพันธ์พัง แต่ไม่เคยย้อนมองว่าคำพูดเล่นๆที่ประชดจิกกัดนั้น อาจคือจุดแตกหักโดยไม่ตั้งใจ คำพูดที่เคยโกหกจนชิน คำพูดที่ดูถูกความดี คำพูดหยาบคาย คำสาปแช่งจากอารมณ์โกรธ คำให้ร้ายลับหลัง คำยุแยกคนให้แตกกัน และคำพูดประชดแดกดัน ทั้งหมดล้วนเป็นเส้นด้ายดำที่ถักทอชีวิตให้กลายเป็นผืนผ้าหนักและมัวหมอง ข่าวดีคือเราไม่จำเป็นต้องแบกสิ่งเหล่านี้ต่อไป ไม่ต้องทนเป็นคนพูดทำร้ายใครโดยไม่รู้ตัว เราเริ่มใหม่ได้ตั้งแต่ลมหายใจนี้ ด้วยการเงียบก่อนพูด ฟังใจก่อนตอบ และเลือกคำก่อนปล่อยออกมา คำพูดดีๆ ไม่ต้องหรู ไม่ต้องยาว แค่ซื่อสัตย์ อ่อนโยน และเปี่ยมเมตตา ก็สามารถเปลี่ยนบรรยากาศชีวิต ทั้งของเราและคนรอบข้างได้อย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อเราหยุดปล่อยคำพูดบาป ชีวิตจะเบาขึ้นอย่างแปลกประหลาด โอกาสดีๆ จะเริ่มแวะเวียนมา คนดีๆ จะเริ่มอยู่ใกล้ เพราะใจที่สงบจะดึงดูดแต่สิ่งดี จงใช้คำพูดอย่างระวัง เพราะมันอาจเป็นทั้งประตูสวรรค์ หรือบันไดสู่ความตกต่ำ ทั้งหมดอยู่ที่เจตนาขณะเปล่งเสียงนั้นออกไป และเมื่อเราฝึกให้พูดเป็น ฝึกให้วาจาใสสะอาด โลกทั้งใบที่เคยหม่น ก็จะเริ่มสว่างขึ้นทีละนิด จากคำที่เราเลือกอย่างมีสติ เงียบให้มาก พูดให้น้อย และเลือกคำให้หนัก นั่นคือศิลปะแห่งการใช้ชีวิตให้ไม่สร้างบาป ขอฝากคำถามหนึ่งไว้ให้คิดก่อนลาจากกัน หากวันนี้คือวันสุดท้ายของชีวิต เราอยากให้คำพูดสุดท้ายที่เปล่งออกไปเป็นคำพูดแบบไหน คำตอบนั้นอาจเปลี่ยนชีวิตตั้งแต่วันนี้เลยก็ได้ สาธุ